กูว่าไม่ work โลโก้ Overwatch ของมึงอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ work
เป็นการตลบตะแลงให้เขารู้ว่าเราเลเวลยังไม่เยอะหมายถึงแบบเปลี่ยนไอคอนไม่เป็น
นั่นแหละ ขอใช้คำเดียวกับที่มึงพิมพ์ไปอ่ะ ไม่ได้ตาบอดไอ้สัส
อะไรวะ
หมดแล้วดวงจู่แล้วเนี่ยกูบอก
เราเปิดมันก็แค่เกมเปิดแหม
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่
ถือว่าแบบเพิ่งเพิ่งซ้อมมือไงฮะยังไม่เข้ามือตอนแรก
เออ มันเพิ่งลงสนามไม่ใช่นักเตะมันก็ต้องวอร์มก่อน
กูจะรอดู วอร์มไหน
วอร์มไลท์เนี่ยเลย
วอร์ม
อ้าว
เขาคงเธอคงเบื่อวอร์มไลท์
นะ
<laughs>
บอกเลยนะวันนี้ no tank please นะครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาชมด้วยนะผมไม่รู้ว่ามีกี่คน แล้วผมก็จะไม่ดูด้วยนะฮะ
มีตั้งห้าคน
The true enemy of humanity is disorder.
เธอคงเบื่อวอร์มไลท์ รักของเรามันเก่าใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะ โปรด โปรดอย่าเข้าใจฉันโปรดอย่าเข้าใจฉัน
เอ เอ็ม เค เอ เอฟ เค ไปอีกจ้า
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฉันคิดอะไรอะไรไม่แต่กับใจฉันเหมือนกัน
เอ เอฟเคไปจ้า
ยังอยู่ยังอยู่
ทำไมต้องกระโดดวะ แบบกระโดดแล้วมันจะโดนแขน
คึกไงคึก
วิโดวิโด
เฮ้ยแล้วไม่ วิดีโอโล
เรื่องกระจอกอ้าวไลฮาร์ดเสร็จเลยสัตว์
เอาไงล่ะฮะยังไงยังไง
จบเลยนะพุ่งมาอย่างนี้
วิดีโออยู่ข้างบนนะระวัง ตาย
ชุบไหมเมซี่ชุบไหม
อย่าเข้าใจฉันผิดเฮ้ยไหนวะมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นแอชเหรอ
From light.
นี่นะคนโหดสองพันสิบหกนะครับผม
เออหนึ่งใน God Comp มึงอย่ามาดูถูกกูนะเว้ย โอ้เนี่ยหัวใจสำคัญของ God Comp เลยนะเว้ยตัวกูเนี่ย
Is everything.
วิโดเมเกอร์
แน็กแน็กขวา
Teleporter online. We move swiftly.
พอดเพื่ออะไร
อ่าจุกไง
ไอ้ลิงไอ้ลิง
จุกจริงอะนะ
เหลือเฮียอะไรนะครับ
Turret deployed.
จูคิง
My teleporter is
ใครวะ
ริปเปอร์ริปเปอร์
online.
โอ้ยไอสัตว์ไอดาโฮมาแล้วมึงอ่ะ ทุกทีค่ะ
ใหญ่เธออยากจ้าใหญ่เธออยากจ้าใหญ่เธออยาก
ทุกที ซิมต้าชุบชั้นทีจ้าซิมเมต้าจ้าชุบชั้นที ซิมเมต้าชุบชั้นทีจ้า สวัสดีจ้า
วิดีโอขึ้นไปข้างบนวิดีโอขึ้นไปข้างบน ตัว teleport ขึ้นไปเอาดิ
เฮ้ยมันทำได้ไงวะ
อ้าว จุกจริงไงจุกจริง of the world
อืม King of the world มาเข้ามากันเร็วๆเข้ามาเข้ามาทุกคน
easy
Light.
ซีซีซี
เฮ้ยเฮียบ๊อบฆ่ากู
บ๊อบเข่าบ๊อบเหล่าอะนะ
มีหลายบ๊อบ
ตกลงกูยังแยกไม่ออกบ๊อบดูซัมติงกับ กับอะไรบ๊อบบ๊อบเนี่ย
บ๊อบดู something คือของมัน ถ้าดู something บ๊อบ
เออ
<laughs> ของเรา
บ๊อบดูซัมติงกับ
ไม่บ๊อบดู something อะของมันเลย
เออของเราชื่อว่า
ถ้าของเราบอลจะพูดว่า บารี่หก
Put your hands up Bob
ไม่ใช่
ไหนวะคำนี้
ของเรามันจะเป็น get in there บ๊อบ
เออไปข้างในซะไอ้บ๊อบ
อ๋อไม่ใช่มันบอกว่าบารีบ๊อบบาร์ซีบาเฮ่
เมื่อกี้เมื่อกี้กดพร้อมกันเหรอ
มันช้ากว่ากูหน่อย
กูจะวากันด้าซะหน่อย ตายก่อน
ปาฮีไง
สวัสดีผู้ชมครับผม
Teleport online. I have opened the path.
อย่าเข้าใจฉันผิด
อย่าเข้าใจฉันถูกฉันชอบแทะกระดูก
<laughs> คนหมา
ส่วนเธอชอบแทะพริกไทย
แพ้อะไรนะ
แทะพริกไทย <laughs>
ผมไม่รู้จะพูดอะไร ได้ได้นะเหมยอ่ะไม่อยู่ What the hell man
ทำให้ไม่มีใครฆ่าได้เลยนะ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้เฮียนี่ก็เข้าน้ำแข็งจังเลยพ่องเป็นเอลซ่าอะไรสัตว์
Let it go Let it go
อืม อืมจนได้เฮีย
อยู่ข้างข้างล่างแล้วเปล่าเอาลงไปแล้วมั้ง ด้วยอืมตายตาย
ใครขึ้นไปหวดไอหมูยงบนวะน่ะ
A momentary lapse.
ติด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  มึงอยู่นิ่งๆดิอีดอกอีสัตว์ อีเหี้ย
เป็นนายกนี่จะทำอะไรได้บ้างวะ
สูงอย่างเดียวไงนายก
เลยอุ๋งอย่างเดียว
สูงสูงก็ยกไง กูผิดเหรอ
ตายเลยซะ
There is still much to be done.
เอาวากันดา forever ไหม
โถ่เกนจิ
เดี๋ยวเรามันปล่อยเคสดินแยบ๊อบดีกว่า
โอ้ยเฮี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 ยฮันโซไอสัตว์หน้าเฮีย เออเอ้ยเอ้ยอีแอดอีแอด โอ้
ชอบมากเลย เพลงของแอด
what the fuck ชอบชอบแอดเลย
แอดราคาเบา
อะไรนะขออีกทีดิ
แอดราคาเบา
ขออีกทีขออีกที
แอนราคาบอม
I will correct my mistakes.
เหรอ ไม่ค่อยแพงอ่ะดิมา
ไม่แพงค่าตัวยี่สิบบาท
อืม วายผาย
เฮ้ยมึงด่านะแอดหน่อยวะ
ด่ามึงนั่นแหละไอสัตว์
มึงกล้าด่านะแอดได้อย่างไรฮะ
มังกรเกือบเข้าหน้ากูอีดอก
Teleport online. I have opened the path.
มาแล้วพัท into the eye motherfucker
เขาเขาเขา
อยู่ไหน
บ๊อบดู something
บ๊อบเขาด้วย บ๊อบเขาบ๊อบล็อก
กันแล้ว
เออกันไว้แหละถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เออโถทำอะไรไม่ได้หรอไอ้บ๊อบเวนอย่ายิงไปดิยิงกำแพงไปดิเออเด้อ เราสามารถฟาร์มมาติกับบ๊อบได้หรอวะ
ไม่รู้แต่กูไม่มากเลยตอนเนี้ย
ไม่มากเลยตอนนี้
ไม่มากแสดงว่าน้อยไง you know motherfucker
ต้องทาว่านหางจระเข้ด้วยจะทำให้แผลไฟไหม้นะทุเลาลง
เหรอ
แต่ส่วนมากบางคนเขาจะนึกว่าเฮ้ยเราใช้ยาสีฟันได้ไหมบอกเลยเลยว่ามันช่วยได้นิดเดียว
คุณใช้ยาสีฟันอะไร
ให้ใช้เป็น ให้ใช้เป็นน้ำแข็งดีกว่า
สูตรเกลือไง
อืมสูตรเกลือไม่เอาเดี๋ยวมันไม่เป็นมงคล แบบมึงจะสุ่มกาชาได้แต่ของไม่ดีไง
ฮันโซฮันโซข้างหลัง
อันโซ
โซมากโซน้อย
โซเดมาคอม นี่อะไรได้ ฮิวมีพลีสข้างหลังเรียบร้อย
อู้
เฮ้ยไอสัตว์อีกพระอยู่บนพระอยู่บน
โอ้โห
โดดมาละ
ไม่ทันหุ่นเพื่อนแตกแล้วจ้าไม่ทันหรอกจ้า
Experience ไงเขาบอกว่าประสบการณ์
ประสบการณ์จะทำให้คนเราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับผม
ไม่รู้อ่ะ
Teleporter online.
ไว้ชนะซะอย่างนั้น
ขนาดกู เอ เอฟ เค นะ
นี่